อิติปิโส ภะคะวา
มูลนิธิครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดดอยติร่วมกับสมาคมชาวลำพูนและวัดดอยติได้ดำเนินโครงการเชิดชูครูบาเจ้าศรีวิชัย วาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลในพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยดำเนินโครงการการสร้างพระพุทธรัตนศรีล้านนาขนาดหน้าตัก สี่สิบ นิ้วจำนวน สาม องค์และรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญล้านนาขนาดหน้าตัก สามสิบ นิ้วจำนวน สาม องค์เพื่อมอบถวายแก่วัดดอยติจังหวัดลำพูนและวัดป่ามหาวันสัปปายะมหาสถานประเทศเนปาลและวัดพระธาตุจอมคำเมืองเชียงตุงกับพระธาตุเจ้าจอมยองเมืองยองรัชฉานสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและในการนี้ได้สร้างวัตถุชัยมงคลรุ่นศรีวิชัยชนะวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตการครูบาเจ้าศรีวิชัยขึ้นเพื่อนำรายได้สร้างองค์พระพุทธรูปและรูปเหมือนครูบาเจ้าพร้อมทั้งสร้างพิพิธภัณฑ์มีชีวิตในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์และครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญล้านนาพระอริยเจ้าแห่งความสุขสำเร็จสำฤทธิ์ผลศรีวิชัยชนะวัตถุมงคลที่ระลึกโครงการเชิดชูครูบาเจ้าศรีวิชัยเข้มขลังด้วยพลังชื่อรุ่นศรีวิชัยชนะซึ่งแปลว่าผู้ชนะอย่างหมดจดหรือผู้ชนะอันประเสริฐเข้มขลังด้วยพลังทรงคุณค่าความศักดิ์สิทธิ์ของอัฐิอังคารธาตุเส้นเกศาครูบาเจ้าศรีวิชัยและพลังเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหรียญบาทน้ำมนต์ ของครูบาบุญชุ่มแผ่นทองจานโดยหลวงปู่ฟั่นอาจารโรแผ่นอธิษฐานจิตของหลวงปู่เทศเทศลังสีวัดหินหมากเป้งรวมทั้งชนวนแผ่นพยัญมวลสารมหามงคลคณาจารย์ร่วมสมัยครูบาเจ้าอาทิครูบาขาวปีครูบา พรหมจักรครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้ครูบาชัยวงศาพัฒนาวัดพระบาทห้วยต้มครูบาดวงดีวัดท่าจำปีและชนวนโลหะชนวนมวลสารจากสถานที่สำคัญในล้านนาภาคอีสานภาคกลางและกรุงเทพมหานครศรีวิชัยชนะเข้มขลังด้วยพลังสถานที่บวงสรวงครูบาเจ้าศรีวิชัยณหน้าองค์พระบรมธาตุหริภุญชัยวรวิหารจังหวัดลำพูนอันประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญยิ่งคือ พระธาตุกระหม่อมพระธาตุกระดูกอกพระธาตุกระดูกนิ้วมือและพระธาตุย่อยอีกเต็มบาทหนึ่งและพิธีพุทธาภิเษกชนวนมวลสารโดยพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณแห่งล้านนาสิบสองรูปในวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จังหวัดลำพูนซึ่งในอดีตเคยเป็นศาลาว่าราชการของพระนางจามเทวีและพระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์นครหริภุญชัยองค์ที่สามสิบสามได้ถวายเป็นสังฆารามอีกทั้ง พิธีเททองปั๊มเหรียญ และ พระผงนำฤกษ์ยังกระทำณหน้าวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนี้ด้วยศรีวิชัยชนะเข้มขลังด้วยพลังพิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกวัตถุชัยมงคลรุ่นศรีวิชัยชนะวาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลครูบาเจ้าโดยสุดยอดพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณในล้านนาและสุดยอดพระเถราจารย์ของประเทศนั่งอธิษฐานจิตในพิธีพร้อมพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษแห่งแผ่นดินล้านนาร่วมนั่งบริกรรมภาวนาอธิษฐานจิตปลุกเสกมหาวัตถุมงคลแห่งความสุขสำเร็จสำฤทธิ์ผลรุ่นศรีวิชัยชนะในวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารจังหวัดลำพูนเมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้แก่พระเทพรัตนนายกวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอุ่นวัดโรงวัวจังหวัดเชียงใหม่ครูบาเมืองอินวัดศรีเมืองยูจังหวัดลำพูนครูบาสองเมืองวัดม่วงโตนจังหวัดลำพูนครูบาจิตวัดป่ายางจังหวัดลำพูนครูบาหลายวัดร่องขุดพระครูอดิศัยบุญญเขตวัดห้วยมาโก้งครูบาประกอบบุญวัดมหาวันจังหวัดลำพูนครูบาบุรินทร์วัดบ้านหลวงจังหวัดลำปางและพระครูบรรพตวัดดอยติจังหวัดลำพูนศรีวิชัยชนะเข้มขลังด้วยพลังพิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกณวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารจังหวัดลำพูนในวันจันทร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานจุดเทียนชัยพระเถราจารย์ที่นั่งอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกได้แก่พระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพวรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครูบาพบโชควัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายครูบายานทิพย์วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรี หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอินทร์วัดสันปะยางหลวงจังหวัดลำพูนครูบาดวงจันทร์วัดมะกับตองจังหวัดเชียงใหม่ครูบาจันตะรังสีวัดกู่เต้าจังหวัดเชียงใหม่ครูบากฤษดาสุเมโทวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายจังหวัดสุพรรณบุรีพระอาจารย์อภิวัตรวัดทุ่งโป่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระยาวิชัยภิกขุสำนักสงฆ์ห้วยโม่งใหม่จังหวัดเชียงใหม่และเจ้าคณะจังหวัดสิบจังหวัดภาคเหนือพร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนฝ่ายธรรมยุตคือพระราชวิสุทธิยานวัดป่าดาราภิรมย์ครูบาพบโชควัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย
ครูบาเทือง วัดบ้านเด่น จังหวัดเชียงใหม่
อีกทั้งอาจารย์ฝ่ายฆราวาสได้แก่อาจารย์หนันหนานโย ยศสินศักดิ์บ้านธรรมโชติสำนักป่าเศร้าอำเภอเมืองลำพูนซึ่งเป็นผู้เรืองวิชาอาคมยันยอดมหามงคลชัย และยันเมตตาหลวงสองแถวเชียงตุงอีกทั้งมีความเชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนไทยและยาสมุนไพรในการรักษาผู้ป่วยเป็นอย่างยิ่งพระอาจารย์หลุยคุ้มเทพอิสรามันตราเมบ้านอาจารย์หลุยครอบเศียรบรมครูเพื่อปลุกพลังมหามงคลเพิ่มฤทธิ์อานุภาพเสริมกำลังใจ ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยผู้เป็นเจ้าของนิมิตพิศวงแก้กรรมแต่ปางก่อนหรืออดีตชาติซึ่งเคยนิมิตถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และพระเถราจารย์อีกเจ็ดรูปอาทิครูบาเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครูบาชัยวงศาพัฒนาวัดพระบาทห้วยต้มซึ่งในจำนวนพระเถราจารย์ทั้งแปดรูปนั้นปัจจุบันคงเหลือแต่ครูบาอินทร์วัดสันปยางหลวงจังหวัดลำพูน
โอ้ณวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันนี้ตัวกับผมนายไพศาลแสนชัย ก็ได้รับเกียรติ จาก ท่านอดีตผู้ว่า ดิเรกก้อนกีบ และท่านท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก มาร่วมรายงานพิธีอันสำคัญยิ่งใหญ่ของจังหวัดลำพูนในครั้งหนึ่งในวันนี้ คือใน มาในงานพุทธาภิเษกแล้วก็ หล่อพระพุทธรูปศรีล้านนาใช่ไหมครับ
พระพุทธรัตนศีลนา
พระพุทธรัตนศรีล้านนาพร้อมทั้งพุทธาภิเษก วัตถุมงคลครูบาศรีวิชัยรุ่นศรีวิชัยชนะวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ถือว่าน้องคุณว่าเป็นรุ่นที่สมบูรณ์แบบมาก องค์หนึ่งครั้งหนึ่ง ในการพุทธาภิเษกนะครับ โดยมีพระเถราจารย์ ที่คนเคารพนับถือ กันทั่วประเทศ มากันนะครับ อย่างเช่น ท่านเจ้าคุณ วัดไตรมิตรท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับถ้าเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่มากนะเพราะ
หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน
วัดท่าขนมที่ไหนเนี่ย
ครับ ที่กาญจนบุรี
ที่กาญจนบุรีด้วยโอ้เป็นพระดีนะครับพระดีแล้วก็มีชื่อเสียง
ครับ ครูบาจันทรังสีเชียงใหม่
ครูอาจารย์ต้ารังสีวัดขุนเต้านะครับ
ครับ
อันนี้ผมเป็นพระผู้ให้ครับพระตรงนี้เป็นพระผู้ให้ ให้คุณประโยชน์ให้กับชาวมาชาวบ้านชาวเมือง
ตาม้า
ให้ศีลให้ธรรมให้ทุกคนอยู่ในศีลธรรมที่ดี เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ดีมากนะครับ ใครมีไว้วัตถุมงคลนี้ไว้เป็นที่เป็นมงคลกับบ้านกับเมือง อ่าอยู่ในบ้านก็เป็นคนกับบ้านอยู่ในเมืองเป็นคนกับเมืองเป็นมงคลกับเมือง อยู่ในตนตัวของแต่ละคนแต่ละองค์ไปไหนไปที่ทั้งสี่ มีความปลอดภัยทุกประการ วัตถุมงคลรุ่นนี้รับรองแมลงวันไม่ได้กินเลือด นะฮะ ก็ปลอดภัยทุกคน ไปในฤทธิ์ทั้งสีด้วยความปลอดภัย เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์เทวดาทั้งหลายเดี๋ยวรุ่นนี้ใครใส่ไปเนี่ย นะฮะ และพ้นเสียจากทุกโศกโรคภัยทั้งหมดนะครับ ภัยอันเกิดจากมนุษย์จะไปเปรตจะไปอะไรต่างๆที่มัน เหนือที่มนุษย์เราจะรู้ได้เนี่ยอันนี้ปกปักรักษาได้ครับ
ศรีวิชัยชนะแปลว่าผู้ชนะอันหมดจด
โอ้ชนะหมดนะครับชนะ
ชนะอันประเสริฐ
อันประเสริฐอันยิ่งใหญ่
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองครับเป็นไงบ้างครับ
เรื่องทองเรื่องทองครูบาวิชัยไม่เคยอดอยากท่านไม่เคยขอใคร นะฮะคนบริจาคเองอันนี้ก็จะมาเองด้วยบุญ ไปทำตามครูบาวิชัย นะก็มีสัมมาอาชีพเราไม่อดละ ไม่อดเดี๋ยวนี้ใครมีไว้ไม่อดไม่อยาก อยู่ได้สมบูรณ์แบบทุกประการ เป็นเนื้อนาบุญของคนว่าเรเลก้อนเกมเนาะที่ได้เป็นประธานพร้อมทั้งคณะกรรมการทุกผู้ทุกคนที่ร่วมใจกันตรงนี้
นำอาจารย์ไพศาลด้วยครับ
ผมก็มีความดีใจมากที่มาร่วมครูบาเชียเราเกิดไม่ทันครูบาเนาะไม่เห็นท่านก็เห็นรูปท่านท่านแล้วก็มีการเคารพนับถือ อยู่ในอกในใจคนภาคเหนือตลอดมา เพราะฉะนั้นใคร มีไว้นะใครเป็นวัตถุมงคลมีไว้ก็เป็นมงคลกับตัวเองนะตลอดทั้งชั่วชีวิตทุกคนนะครับ
อาจารย์เคยนิมิตเกี่ยวกับท่านไหมครับ
เคยเคยเคยฮะ
นิมิตนิมิตนิมิตยังไงครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่
เมียท่านเกิดหลายภพหลายชาติได้สร้างสมบูรณ์ได้เสียสละนะ
อืม
เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองกันมาเยอะนะ ว่าศรีวิชัยนะ ทุกคนมีไว้นะองค์ลงเป็นการดีที่สุดนะครับ ทุกคนมีความสุขความเจริญ ว่าคนเก่งก็มีอายุยืนนะ ร้อยสิบปีพอบ้าง ทุกคนมีความเจริญนะวันนะสุขภาพทุกที่มาลาติการนะ นอนนะ นะ
วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังเพลแล้วกับผมอาตมภาพเดินทางไปถวายสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย อุทิศส่วนกุศลถวายแก่เทวดารักษาองค์พระบรมธาตุ และพระแม่เจ้าจามเทวี ซึ่งปกติแล้วกับผมอาตมภาพนั้น ถ้าเดินทางมาลำพูนก็จะต้องสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย แล้วไปถวายพวงมาลัยดอกมะลิ ที่อนุสาวรีย์พระแม่เจ้าจามเทวี แต่เนื่องจากวันนี้มาใกล้เวลางาน จึงใช้วิธีกราบสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย แล้วเข้าไปในวิหารหลวง ซึ่งจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกรูปหล่อครูบาศรีวิชัย โดยที่กระผมอาตมภาพได้รับฎีกานิมนต์ จากพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เมื่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้ทำการจุดเทียนชัยแล้ว ก็เริ่มพิธีการต่างๆไปตามลำดับ โดยมีการเชิญแขกผู้มีเกียรติ จุดเทียนวิปัสสี จุดเทียนน้ำมนต์ที่พระเกจิอาจารย์ จุดเทียนโสรสยาน จุดเทียนธาตุทั้งสี่ ซึ่งพูดง่ายๆว่าจุดคนละหนึ่งต้น จึงทำให้ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมาก โดยเฉพาะเมื่อได้ยินนามสกุลแล้วก็รู้สึกทึ่งมาก เพราะว่ามีทั้งนามสกุลณเชียงใหม่ ณลำพูน ณลำปาง ณเชียงตุง และเชื้อเจ้าเจ็ดตน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อเจ้าของทางล้านนาทั้งสิ้น หลายท่านก็อายุการมากจนถึงขนาดต้องถือไม้เท้า หลายท่านที่ดูว่าอายุมากหน่อยก็น่าจะอยู่ในระดับ หกเจ็ดสิบ ปี แต่ก็เป็นที่น่ายินดีว่าเชื้อสายเจ้าทางเหนือยังไม่ได้ขาดช่วงลง โดยเฉพาะนามสกุลณเชียงตุงนั้น ก็คือเชื้อเจ้าแห่งนครเขมรัฐเชียงตุงหรือว่าไทยใหญ่ ซึ่งมีการแต่งงานข้ามไปข้ามมา ในระหว่างเชียงใหม่เชียงตุงลำพูนลำปางแพร่น่านเหล่านี้เป็นต้น ทางด้านเชียงตุงนั้นบรรดาเชื้อเจ้าก็แทบจะไม่เหลือแล้ว วิชาการบางอย่างที่ต้องอาศัยเชื้อเจ้าเท่านั้นถึงจะสืบสายได้ อย่างเช่นวิชาการสร้างแมลงภู่คำ ตอนนี้ก็เหลือแต่สายพระเท่านั้น เนื่องเพราะว่าพระเราคือศากยบุตรพุทธชิโนรส คือลูกของพระพุทธเจ้า หรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เท่ากับว่าเป็นเชื้อเจ้าเช่นกัน ดังนั้นบุคคลฆราวาสที่มีความสามารถจะสืบสายวิชาในการสร้างแมลงภู่คำก็แทบจะเหลือแต่ทางด้านพระภิกษุเท่านั้น เพราะว่าฝ่ายฆราวาสแทบจะไม่มีเลย ครั้นเมื่อเริ่มพิธีกระผมอาตมภาพก็สบายใจมาก เพราะว่าเป็นการสร้างรูปเหมือนครูบาศรีวิชัย จึงได้กราบอาราธนาหลวงปู่ครูบาให้ท่านเสกรูปตัวเอง แต่หลวงปู่ครูบาขอให้กราบอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อน เนื่องเพราะว่ามีรูปพระพุทธเจ้าที่จะถวายให้กับทางด้านประเทศเนปาล โดยที่ทางนั้นมีรัฐมนตรีของประเทศเนปาลมาร่วมงานด้วย
สอบถามและติดต่อบูชาสั่งจองได้โทรมูลนิธิครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดดอยติ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง โทรไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เฟซบุ๊ก ศรีวิชัยชนะวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตการครูบาเจ้าศรีวิชัยและติดต่อบูชาสั่งจองได้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
รมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา